ไชยชนกสั่งสอบสินบน 40 ล้านหลังปูดเองแลกไม่ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์หึ่มเอาผิดให้ถึงที่สุดก็ต้องเอาผิดครับเพราะอย่างที่บอกว่าคุณไชยชนกเป็นคนพูดเองกลางสภาว่ามีคนมาเสนอให้เดือนละ 40 ล้านทั้งที่ตนยังไม่ได้เข้ามารับตำแหน่งมารับหน้าที่อย่างเป็นทางการด้วยซ้ำแต่มีคนมาเสนอให้ 40 ล้านการที่พูดแบบนี้เท่ากับคนที่มาเสนอนั้นกำลังติดสินบนเจ้าพนักงานซึ่งมีความผิดตามกฎหมายและที่สำคัญนะครับสั่งสอบต้องหาตัวเพราะเป็นไปไม่ได้เพราะถ้าเกิดว่า ไม่มีคนเสนอจริงคุณไชยชนกเอามาพูดได้ยังไงว่ามีคนเสนอให้คุณเดือนละ 40 ล้านนั่นก็แสดงว่ามีคนมาเสนอจริงคนที่เสนอมีการกระทำความผิดกฎหมายอย่างชัดเจนนั่นก็คือติดสินบนเจ้าพนักงานแต่ถ้าวันนี้ไม่ได้มีการพูดไม่ได้มีการเสนอแล้วคุณไชยชนกเอามาพูดในสภาคุณก็ต้องรับผิดชอบในคำพูดของตัวเองวันนี้คุณไชยชนกชิดชอบต้องสั่งสอบ และต้องเอาตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้เพราะนี่คือถือว่าความผิดสำเร็จแล้วติดสินบนเจ้าพนักงานด้วยเงินจำนวน 40 ล้านบาทแลกกับการที่ไม่ หลับหูหลับตานะครับหรือมองข้ามเรื่องของต่างๆก็แล้วแต่ถือว่าความผิดสำเร็จแล้วถึงแม้กระทั่งคุณไชยชนกจะไม่ได้รับเงินก็ตามแต่เป็นการติดสินบน ไชยชนกตั้งคณะกรรม สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงสินบนสแกมเมอร์ 40 ล้านเข้มเอาผิดถึงที่สุดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 258 นายไชยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DE เปิดเผยว่าจากกรณีที่ตนเองได้กล่าวตอบอภิปรายของสมาชิกรัฐสภาในประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่ 1 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 เป็นพิเศษวาระเรื่องด่วน 1 คณะรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาตามมาตรา 162 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเรื่องการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์โดยเฉพาะเรื่องที่มีการติดต่อ ตนเองมาในทางอ้อมเพื่อเสนอติดสินบน เดือนละ 40 ล้านบาทให้ละเว้นการปราบปรามและจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์และเว็บไซต์ผิดกฎหมายนั้น ทั้งนี้ตนได้สั่งการให้นายพจน์อนันตศิลป์ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมติดตามประเด็นข้อเท็จจริงดังกล่าวอย่างเร่งด่วนพร้อมทั้งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายต่อไปขณะเดียวกันหากพบข้าราชการหรือว่าเจ้าหน้าที่ของกระทรวงดีมีส่วนร่วมในขบวนการทุจริตหรือมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบกระทรวงดีพร้อมที่จะดำเนินการสอบสวนและเอาผิดตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดเช่นกันผมก็ต้องถามว่า จะทางตรงหรือทางอ้อมยังไง แต่วันนี้มันมีมาเข้าหูกับคุณไชยชนกชิดชอบ และคุณไชยชนกชิดชอบเป็นคนพูดเองตัวเงินคือ 40 ล้านบาท แสดงว่าใครล่ะครับเป็นคนมาบอกคุณใครล่ะครับมาติดต่อคุณเขาติดต่อจากใครคุณต้องไล่ให้ได้ ว่าใครที่มาเสนอวันนี้ไม่ใช่ไปโยนแบบนี้ แสดงว่าวันนี้คุณกำลังจะไม่รับผิดชอบคำพูดของคุณหรือเปล่า เพราะนี่เป็นการติดต่อเพื่อ จ่ายเงินให้กับคุณติดสินบน เพื่อแลกกับคุณที่จะไม่ดำเนินการเกี่ยวกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์หรือการพนันออนไลน์ อย่าตั้งคณะกรรมการครับ เพราะตัวคุณใครบอกคุณสืบลงไปแป๊บเดียว คุณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีเรื่องแค่นี้ถ้าทำไม่ได้ แสดงว่าคุณก็ไม่มีคุณสมบัติในการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีครับ